ค่ะวันนี้คุณครูจงรักค่ะจะมา ชมน้องป สามทับสองนะคะ ฝึกวาดภาพวันคริสต์มาสนะซึ่งตอนแรกก็จะสาธิตให้น้องดูว่าการวาดภาพต้นคริสต์มาสเราทำยังไงก่อนนะคะ ช่วงแรกก็จะเป็นการลากเส้นตรงลงมาก่อน ลากเส้นตรงแนวดิ่งลงมาตรงนี้นะคะลงมาตรงลำต้นตรงนี้ แล้วก็ทำทรงกระบอกก็คือข้าง ข้างเส้นตรงตรงนี้ ลงมาทำเป็นลำต้นต้นคริสต์มาสเสร็จแล้วก็ลากจากจุดนี้ถึงจุดนี้เป็นสามเหลี่ยม ขึ้นไปที่ยอดของต้นคริสต์มาสก่อน มันจะเป็นสามเหลี่ยมรูปทรงแบบนี้นะคะ ค่ะรูปทรงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะทำเส้นโค้งหงายเส้นโค้งหงายคือจากจุดนี้มาจุดนี้เส้นโค้งหงายเป็นการร่างภาพไว้ก่อนนะร่างภาพโค้งหงายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จแล้วก็จะมาตวัดนะคะ หลักการของเรามีตวัดซ้ายสามครั้ง ตวัดหนึ่งตวัดสองตวัดสามแล้วก็จะมาตวัดขวาหนึ่งขวาสองขวาสามนะแต่ละชั้นจะตวัดหนึ่งตวัดสองตวัดสามตวัดขวาหนึ่งขวาสองขวาสามไปเรื่อยจนถึงยอดต้นคริสต์มาสนะคะ ค่ะพอถึงยอดต้นคริสต์มาสแล้วนะคะนักเรียนก็จะมาดูตัวอักษรว่า คริสต์มาสมีตัวอะไรบ้างนะหลักการทำตัวอักษรก็คือเราเขียนธรรมดาไปก่อนเลยคำว่าตัว C เราเขียนลงมาเลยนะคะแล้วก็ทำเป็นสองชั้นง่ายๆสำหรับน้องป สาม ต่อให้เป็นสองชั้นโดยการโค้งรอบนอก ตัว H เหมือนกันนะคะทำตัวอักษรมาแล้วก็ทำโค้งให้เป็นสองชั้นแบบนี้ ก็จะได้คำว่าคริสต์มาสสองชั้นเพื่อที่จะนำสีมาระบายตรงนี้นะคะค่ะทีนี้จะมาชมน้องๆที่กำลังฝึกวาดภาพอยู่นะคะ ค่ะตัวนี้ผู้ชายล้วนๆเลยค่ะ ก็จะมีน้องพอด น้องปรเมศชื่ออะไรเอ่ย น้องบีมน้องครีม ตัวนี้ก็จะมีน้องทีน้องเต้นะคะ แล้วก็น้องเฟรมหลายๆคนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะเดินไปดูว่าใครที่กำลังวาดใกล้ๆเสร็จแล้ว เราจะตั้งคะแนนไว้คือการร่างภาพยี่สิบคะแนน แต่ชั่วโมงหน้าเราจะระบายสีระบายสีจะเพิ่มอีกสามสิบคะแนนภาพนี้จะเป็นห้าสิบคะแนน ห้าสิบคะแนนของคุณครูก็จะเป็น A บวกใครได้ A บวกก็คือเต็มนะคะ ค่ะนี้กำลังวาดภาพอยู่สวยนะคะคริสต์มาสตรงนี้สวย น้องอะไรคะ อี คิว บี อี คิว เอ อี คิว ห้องนี้มีสองคน อี คิว เอ นะคะเลขที่สามค่ะ จตุรพัฒน์ใช่ไหมลูกอ่าวาดต้นคริสต์มาสเสร็จแล้ว อันนี้น้องยานีใช่ไหมคะลูก อันนี้ยานีก็โอเคค่ะวาดสวยค่ะเดี๋ยวครูดูเต็มๆดูสิคะลูก อ่ากลางร่างภาพคริสต์มาสก็ได้แล้วเก่งมากลูก ค่ะนี่ก็เช่นกันนะคะทุกคนกำลังตั้งใจวาดเพื่อที่จะ เรามีกิจกรรมวันคริสต์มาสวันที่ยี่สิบสามธันวาคมจะมีการลุ้นโชคนะลุ้นโชคบนเวทีด้วย บางคนอาจจะได้มอเตอร์ไซค์กลับบ้านรถจักรยานยนต์บางคนอาจจะได้ทองกลับบ้าน ตู้เย็น แล้วก็จักรยานปั่นถีบแล้วก็จะมี รางวัลเล็กๆอีกเยอะแยะห้าร้อยกว่ารางวัล เพราะฉะนั้นบัตรลุ้นโชคของเรายี่สิบบาท ปีที่แล้วได้มอเตอร์ไซค์ไปก็มี จักรยานยนต์ไปตู้เย็นไปก็มีแค่บัตรเดียว ทีนี้วันนี้ก็ ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะฮะที่โอนเงินเข้าบัญชีของคุณครูจงรักมาแล้ว เพื่อที่จะลุ้นโชคบางคนก็ห้าร้อยบาทบางคนก็สามร้อยบางคนก็สองร้อยสี่สิบนะคะมีการเป็นการช่วย กำไรที่จะเกิดขึ้นโรงเรียนของเราจะเป็นทุนการศึกษาสำหรับน้องๆ ทุนการศึกษาคือใครที่เรียนดี คนนั้นจะได้รับทุนกับโรงเรียนของเราอันนี้คืออ่าเป็นลักษณะของจุดประสงค์ที่จัดงานวันคริสต์มาสขึ้น นักเรียนก็จะได้สนุกบนเวทีด้วยเช่นกันสำหรับวันนั้นนะคะ แล้วก็วาดภาพของเรา จะประกวดด้วยนะคะระดับป สาม เกียรติบัตรที่หนึ่งที่สองที่สามในสายชั้นป สาม บางทีอาจจะมีชมเชยอีกสักสิบคนแล้วก็มีรางวัลด้วย อันนี้เพราะฉะนั้นให้นักเรียนตั้งใจวาดนะคะลูกตั้งใจวาดตั้งใจเพื่อที่จะให้คุณแม่คุณพ่อของเราภูมิใจ ได้เกียรติบัตรใครเคยได้เกียรติบัตรจากโรงเรียนบ้างกับการวาดภาพอยู่อนุบาล น่าเห็นไหมคะหัวหน้าห้องเคยได้ คุณครูเคยไปชมอยู่อนุบาลจัดวันคริสต์มาสก็จะมีน้องอ่างเปา วาดภาพระบายสี จัดบอร์ดไว้ใครเนี่ย ขึ้นมาป สามเพราะฉะนั้นใครที่ วาดภาพระบายสีเก่งก็ให้เก่งเหมือนเดิมนะคะพัฒนาตัวเองให้ขึ้นขึ้นไปให้เก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะลูกนะเดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ YouTube คือสอนศิลป์ สแลกก็คือทับครูจงรักเข็มพิลาค่ะ